คือคือจะเห็นได้ว่างานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็ไปประชุมในเวทีโลกได้รับโอกาสในการไปประชุมคือไม่มีใครรังเกียจรังงอน
ฮะ จริงเหรอผม
ฮะ
เห็นเขาบอกว่ามีที่ยืนในเวทีโลกเลยนะ
เอาเดนก็เห็นก็ยืนอยู่นะ <laughs> เดนก็เห็นท่านก็ยืนจับไม้จับมือกับผู้นำหลายๆประเทศ
<laughs> นี่ ที่ผมพูดเนี่ย คือพรรคเพื่อไทยช่วงนี้เขาว่างไงสภาปิด
อ่า
ไอ้สภาเขาไม่ได้มีอภิปรายอภิปรายอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าปุ๊บเขาก็ ภาษาชาวบ้านเรียกสุมหัว
เออ
อันนี้ภาษาวิชาการเรียกตั้งวงเสวนา
อ๋อค่ะ
นะ แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นอย่างแปดปีประยุทธ์พอเถอะครับประเทศไทยต้องไปต่อในหัวข้อของพรรคเพื่อไทยก็คนมาพูดก็คนกันเองนั่นแหละคุณหมอชลน่านอะไรต่างๆเนี่ยนะสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็มาคุยกัน
ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อไงคะว่าจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยยังมีวาทกรรมว่าประเทศไทยไม่มีที่ยืน
ในเวทีโลก
ในเวทีโลกอยู่อีกอ่ะทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยก็มีภาพข่าวปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองอยู่ในมีที่ยืนอ่ะ
อืม ฮะ
<laughs> มีที่ยืนมีที่นั่ง
มีทั้งที่ยืนมีทั้งที่นั่งมีทั้งที่จับมือ
โอ้เยอะแยะ
ก็มีทั้งที่กอดกันก็มี
เอาแล้วบอกว่ามีที่ยืนได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมมีที่ยืนไหมคะ
เออ นี่นี่ที่ยืนนี่ยืนนะ
มีที่ยืนนะคะเพราะถ้าไม่มีที่ยืนก็จะไม่ได้มายืนอยู่แบบนี้
อ่าโดดเด่นเลยนะ อ่ะมีมีอีกที่ยืนหนึ่งไหม
ค่ะมี
ยืนไหนที่นะ
เอามาเอามาเลยค่ะเอาภาพมาเลยค่ะรัวๆนี่มีที่ยืนไหมคะ
อ่ะล้วนๆเลย นี่นี่นะ
นี่จะภาพประชุมประชุม APEC
อันนี้ยืนแบบออนไลน์
อ่าอันนี้ในช่วงโควิดนะคะ
ยืนแบบออนไลน์ รับมอบรับมอบ
รับมอบจากนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็มีที่ยืนอีกหลายงานทีเดียวค่ะที่พลเอกประยุทธ์ไปปฏิบัติภารกิจในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
อ่า อ่า
แต่เหตุใด <coughs> ขออภัยเหตุใดคุณหมอชลน่านศรีแก้วกลับบอกว่าไทยไม่มีที่ยืนในเวทีโลกงานนี้คุณทิพานันท์สิริชนะต้องออกมาให้ข้อมูลซะหน่อย
คุณทิพนันเนี่ยนะครับเลยให้ข้อมูลเรื่องที่ยืนนะ
<laughs>
ที่อาจจะในแฟ้มข้อมูลของพรรคเพื่อไทยไม่มี ว่าในรัฐบาลเนี่ยมีที่ยืนบนเวทีโลกยังไงบ้าง
ฉันอยากรู้จังเลยว่าแฟ้มข้อมูลเพื่อไทยมีอะไรบ้างอะ
ฮะ
แถลงข่าวมาแต่ละทีก็แบบ
นะ
เอ๊ะไม่ได้ตามข่าวเลยเหรอ
เออเหมือนกับเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งอ่ะ
แฟ้มว่างเปล่าหรือเปล่า
อยู่อีกโลกหนึ่งถ้าไม่มีคนทำงานนะ ผมให้น้องทีมงานคุยถึงแกนไปช่วยจะคิดค่าจ้างนะ ช่วยหาข้อมูลให้
<laughs> คิดแพงด้วยนะ
<laughs> นะคุณทิพนันบอกแบบนี้นะครับบอกว่าที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุม ระหว่างประเทศเกี่ยวกับอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่ ยกตัวอย่างมา
ค่ะ
สี่ห้า ตัวอย่างนะที่คุณทิพนันยกมาเนี่ยนะครับอย่างเช่น
<coughs>
ได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศเกี่ยวกับการส่งเสริมประชาธิปไตยที่มีความเป็นสากลเป็นการประชุมที่รับการยอมรับจากประชาคมระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องเช่น การประชุมบาหลี Democracy Forum ซึ่งไทยได้เข้าร่วมเป็นประจำทุกปีและได้มีบทบาทแข็งขันในการสร้างสรรค์มาโดยตลอดเพราะเป็นเวทีสำหรับการส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาคด้านการพัฒนาประชาธิปไตยใครหาว่าเราเป็นเผด็จการเขาจะเชิญไปไหมเขาคุยเรื่องประชาธิป้ไตยเขาก็ยังเชิญไปเลย
โอ ค่ะ
นะครับอ่าอย่างตัวอย่างที่และ การประชุมนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมระดับผู้นำจากสามสิบเจ็ดประเทศในเอเชียและแปซิฟิก สอง ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกสอง และก็ได้รับเสียงชื่นชมจากนานาชาติในการเป็นเจ้าภาพที่ดี และ สาม เดือนพฤษภาคม หกห้า ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกาได้เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาสมัยพิเศษ ครั้งที่สองที่กรุงวอชิงตัน นะครับและผลจากความมุ่งมั่นของการพัฒนาประเทศเครือข่ายการแก้ไขปัญหาการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า เอส ดี เอส เอ็น จัดอันดับให้ไทยเป็นประเทศที่พัฒนายั่งยืนอันดับที่ สี่สิบสี่ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศ ถือเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนติดต่อกันเป็นปีที่ห้า และที่สำคัญ นะครับ ไทยได้เป็นเจ้าภาพการประชุมกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือว่า APEC ประจำปีนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า จาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ แล้ว APEC เนี่ยมีหลายฟอรัมหลายวงหลายเวทีแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอชลน่านยังพูดได้ยังไงว่าไทยไม่มีที่ ถ้าไม่มีที่ยืนเนี่ยเขาจะยอมมารับให้เราเป็นเจ้าภาพ APEC เหรอ
นั่นสิ
อ๋อ
เออ
อ๋อคนที่ไม่มีที่ยืนเนี่ยนะ
นู่นอยู่ดูไบ
อยู่ดูไบโน่น
ค่ะคนนั้นน่ะไม่มีที่ยืนในประเทศไทยโอ้มีสิ
นะ ฮะ
ถ้าเขาจะกลับมายืน
อ่าก็รอแลนด์สไลด์ก่อน
กลับมายืน อ๋อค่ะค่ะ
รอแลนด์สไลด์ นะ อ่า
<laughs> ค่ะ